ตอนพามาจรวันนี้เราอยู่ที่วัด
ถ้ำกระบอก
กะ บอก
วัดถ้ำกระบอกโอเควันนี้เราจะมาดูความยิ่งใหญ่ของพระพุทธรูปนะครับ ที่วัดถ้ำกระบอก นะ แดดก็ค่อนข้างจะร้อนเหลือเกิน
เมื่อยคอเลย
วัดถ้ำกระบอกอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่สระบุรี
นี่เลย อันนี้ใช่พระไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ พระ ใหญ่มาก พระพุทธรูปแต่ละปรางแบบ สวยมาก ใหญ่มาก
เดี๋ยวเขาจะถ่ายแนวตั้งให้ตัวเองนะ
โอ้ my god ใหญ่มากทุกคน ใหญ่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่แดดนี่โอ้โห สุดๆร้อนแรงกว่าผมอีก ปกติผมว่าผมร้อนแรงแล้วนะ ว้าว โอ้โห เวอร์วัง รายรอบ ไปด้วยพระพุทธรูปนะครับ อยู่ท่ามกลางภูเขา น่าเกรงขามมาก ป่ะเดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆกันนะครับ รอบๆอ่าพระพุทธรูป องค์สีดำนะครับ นี่เลยทุกองค์นะครับสีดำหมดเลยนะครับ ก็ที่มาที่ไปของ พระพุทธรูปสีดำนะครับมันก็ มีหลายอย่างครับที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นนะหนึ่งสื่อถึงการออกธุดงค์ของพระนะครับ การออกธุดงค์ของพระเนี่ยมันก็ตากแดดนะครับเดินธุดงค์กลางแจ้งเป็นเวลานานๆก็ทำให้ผิวดำสองก็อยู่ในสถานที่ร้อนๆแบบนี้เลย ร้อนไหมโคตรร้อนนะครับ ซึ่ง วัดถ้ำกระบอกเนี่ยอยู่กลางแจ้งร้อนเปรี้ยง นะ แล้วก็พระส่วนใหญ่ก็ แน่นอนเขาไม่ให้ทาครีมกันนะครับ มันก็ ทำให้ผิวคล้ำดำได้ สามก็คือแบบพระส่วนใหญ่ก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับสายเน้นปฏิบัติปลีกวิเวก เน้นสมถะนะครับ การไม่ได้ใส่แบบ ใจร่างกายการไม่ใส่ใจร่างกายก็เป็นส่วนหนึ่ง ของการละทิ้งตัวตนแล้วก็วัดถ้ำกระบอกเนี่ยเป็นสถานบำบัดยาเสพติดนะครับ ก็คือ พระบางรูปนะครับก็เคยบำบัดมาก่อน ก็ ฝึกฝนร่างกายนะครับและจิตใจอย่างหนักนะในการบำบัด พระหลายรูปก็มีอดีต เคยติดยานะครับ อยู่ที่วัดนี้ แล้วก็ หันหน้าเข้าหาธรรมะ นะครับ บาง รูป ก็บางท่านนะครับร่างกายก็อาจจะมีลักษณะเฉพาะผิวหยาบกร้าน เพราะว่า อย่างที่รู้กันนะครับการเสพสิ่งเสพติดเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายมันดูไม่ดี ร่างกายพูบโส <laughs> สอมพูบ <laughs> สูบผอม
สู้ผอม
<laughs> นะครับเออมันก็เป็นแบบ มันก็เป็นอีก รูปแบบหนึ่งในการสื่อ โอเคครับนี่ก็จะเป็น signature ของทางวัดถ้ำกระบอกนะครับ ก็ สวยนะ แต่ก็ร้อน
นี่เรา
สวยมาก
เมื่อกี้เนี่ยร้อนมาก
เออนี่แบบ มีเมฆมาบังแดดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกวัดหนึ่ง ซึ่ง วัดต่อไปเนี่ยที่เราจะไปก็คือ วัด
พญา
วัดเขาวง ใช่ไหม วัดเขาวงอะไรสักอย่างนารายณ์นารายณ์
อะไรไหม
อืมอะไรสักอย่าง one day trip ครับวันนี้ เดี๋ยวเราต้องรีบไปครับเดี๋ยวมืด เรามีสามวัดแล้วก็อีกหนึ่ง ร้านกาแฟที่เราต้องไปแวะ
ไม่ใช่ค่ะร้านอาหาร
เออร้านอาหารก็ go โอเคครับเราก็วาร์ปมากันที่ วัด เขาวงนะครับสระบุรีนะครับใกล้ๆกันห่างกันแค่ไม่กี่กิโลนะครับ ซึ่ง เราก็เดินทางมาถึงแล้ว จอดรถตรงไหนก่อน ทางเข้าตรงนั้นครับป้าย ขวาเลี้ยวขวา โอเคลมลื่นมากครับวัดนี้ เต็มไปด้วย ต้นไม้ และใบหญ้าอันเขียวชะอม ห่อหุ้ม ไปด้วยภูเขาสูงใหญ่ นะครับจุดคัดกรองอยู่ด้านหน้าครับ คัดกรองคนหน้าตาดีนะ โอ้โห แค่จุดจอดรถก็แบบว่าสวยแล้วนะครับ คือวัดนี้จะเป็นธรรมชาติมากนะฮะ เดี๋ยวเรา ไปจอดตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้ดีกว่า ชวบ โอเค เดี๋ยวเราลงกันครับ จอดรถเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรา ไปเข้าห้องน้ำก่อนไหม อยู่ตรงนู้น ร่มรื่นมาก ป่ะ พร้อมแล้วหลังจากที่เราทำภารกิจเข้าห้องน้ำห้องท่าเสร็จสิ้น ดูห้องน้ำ
นี่เหรอถังขยะ
ใช่ ห้องน้ำสะอาดมากนะครับ มีหลายห้องมาก แล้วนี่เอา และนี่ถังขยะนะครับ เฟี้ยวมากป่ะ
เดี๋ยวนะขอทำตัวก่อน
อันนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับเดี๋ยว เราจอดรถเสร็จ เข้าห้องน้ำเสร็จ เดี๋ยวเราจะ ไปเข้าเข้าวัด ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ลานจอดรถก็กว้างขวางนะครับแล้วก็ร่มรื่นมาก ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียค่าทำที่จอดรถเลย สักบาทใช้ร่มเงาของต้นไม้ ดีมากเลย รถก็ไม่ร้อนด้วย เดี๋ยวเราจะเดินไป ที่จุดคัดกรองเมื่อกี้นะครับที่เรา ที่เราเห็นนะจุดตรงนู้น เราจอดรถไว้ตรงนี้ อ่า
อ๋อ
ไอ้คนนี้ไม่ผ่าน เขาไม่ให้ใส่เสื้อเอวลอย ใส่ผ้าถุงได้ไหม
ขายาว
เออ
ขอบคุณค่ะ น่ารักจัง
คุมไป เออ not not different
เดี๋ยว
not different but but better
หลังยาวไง
โอเค เปลี่ยนชุดเรียบร้อยครับ <laughs> ไม่มีอะไรต่างครับต่างมานิดหน่อย เอาโอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาแล้ววัดเขาวงถ้ำนารายณ์ โอเค
นั่นไงเขาบอกว่า
วัดกำลังแบบว่า
ต้องแต่งตัวสุภาพ
อ่า
อาทิ
แต่งกายสุภาพอาทิไม่ใส่สายเดี่ยวไม่เปลือยไหล่
ไม่เอวลอย
นุ่งสั้น
ไม่นุ่งเกินหัวเข่า
เลยหัวเข่า ที่ไม่เหมาะสมนะครับ โอเค วัดนี้ มีประวัติยาวนาน เป็นพันๆปีเลยนะทุกคน ซึ่ง วัดเนี้ยก็จะอยู่ ในถ้ำ เป็นศาสนสถานโบราณในถ้ำหินนะครับ ถ้ำหินก็หินไม่ใช่หินธรรมดานะหินปูน
ที่อยู่อันนี้ปะ
ที่อยู่ฟัน ทุยไม่ใช่ ก็ที่เราขับรถมาเห็นเป็นภูเขาภูเขานั่นแหละครับ มันเป็นแบบ เขาหินปูน โอ้โห จุดแรกเลย เก็บพุทธนะ เข้ามาก็เจอเลยครับ น้ำตก ร่มรื่นมาก โอ้โห ใต้น้ำตกนะครับ ก็จะมี องค์พญานาคนะครับ นอนขดตัวอยู่นะครับ ด้านล่างของน้ำตก น่าเกรงขามมาก ดูแล้วแบบให้ความขลังมากนะครับจุดนี้
ไปไป
โอเค เราไปจุดที่ ชมพญานาคเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปสักการะ สมเด็จองค์ปฐมหน้าตัก สิบสอง เมตรนะครับ และสมเด็จพระพุทธอภัยทาน โอเคครับ เดี๋ยวเราเอา ดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ ไม่เอาก็ได้นะครับ
เอาไหม
จุดที่เราเดินผ่านมาครับ วิวมันสวยมาก ดูสิ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ร่มรื่นมากตกแต่งสวนสวยมาก
สวย
โอ้ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ วัดถ้ำนารายณ์เนี่ยทุกคน ก็จะมีรอยจารึกนะครับ อักษร เป็นแบบว่าภาษามอญโบราณแล้วก็ ภาษาบาลี ซึ่งอายุเนี่ย ราวๆประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ปีเลยนะครับ เป็นวัดที่เก่าแก่มาก ว่ากันว่าสมเด็จพระนารายณ์นะครับ มหาราชเนี่ยทรงแวะมาประทับแรมในถ้ำนี้ด้วย สวยมาก สวยมาก โอเคครับ
คืนเสื้อ
ขึ้นเสื้อ โอเค เราก็เยี่ยมชมสถานที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขึ้นเสื้อ จุดนี้ โอเค เดี๋ยวสถานที่ต่อไป เราก็จะไปหาของกินกันนะครับ เติมพลังกันนิดนึง ซึ่งตอนนี้พลังร่อยหรอแล้ว โดนแดดมาเยอะ เดินมาเยอะครับ ซึ่งสถานที่ที่เราจะไป ก็คือ
กาแฟดำ ตอนบ่ายสาม สี่โมงเย็น
กาแฟดำเตาถ่านพิซซ่า นะครับ Let's go ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะกาแฟดำพิซซ่าเตาถ่าน เราจะมาหากินพิซซ่ากัน ว้าว ร้อนมาก ดูสิ ออปติมัส ออปติมัสพราม ครับ เดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่านะครับ นี่เลย กาแฟดำ เดี๋ยวเราเข้าไปหาของกินกันดีกว่านะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเชิญครับ
ไปไหนละ
นู่นครับนู่นครับ
โอเคครับ โอ้
อ๋อไม่กันแล้วครับไม่กันแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านนะ แอร์ฉ่ำมาก หาของกินดีกว่า เอาอะไรครับ
อันนี้ signature
Signature ของร้าน
ใช่ เขาแนะนำเป็นซีซ่าสลัด ซี่โครง แล้วก็พิซซ่าสามอย่างเขาบอกว่าถ้าเกิดสองคนก็สามอย่างนี้ค่ะ
พิซซ่า ไม่มีคนเลยครับวันนี้ ที่แรกกลัวแบบคนเลิกงานจะมาเยอะ
อันนี้เปิดถึงกี่โมงเหรอคะ
ถึงหนึ่งทุ่มนะครับ หาคนกินดีกว่า นาโปลี กับ หน้าเห็ดทรัฟเฟิล นาโปลีครับ เป็นเมืองหนึ่งของอิตาลีนะ
วิ เก่งจัง
อ๋อไม่ใช่หรอกดูบอลเยอะ ตอนนี้เราก็สั่ง signature ของร้านทุกอย่างนะครับ โอ้โห วิวร้านสวยมาก ธรรมชาติทุ่งนา
ขอภาพนิ่ง ขอภาพนิ่งแบบหันหันหลัง
โอเคครับ นี่ครับบรรยากาศร้าน แอร์ฉ่ำๆนะครับ กับวิวสวยๆ โอ้โห เดี๋ยวเรา จะไปถ่าย การทำพิซซ่า นี่ครับ ร้อนๆจากเตานะครับ นี่ขั้นตอนการทำพิซซ่านะครับ อบเตาถ่าน เตาถ่านที่เป็นเตาถ่านจริงๆนะฮะ ร้อนๆนะครับ จากฟืน อ๋อนี่วัดอุณหภูมิด้วยนะครับ
ครับสามร้อยห้าสิบองศา
จากเตาร้อนๆนะฮะ
ขอบมันก็จะเริ่มขึ้นเพราะมันร้อน
อ่า
ครับ
มันจะขึ้นขอบก่อนเลย
ขึ้นขอบก่อนเลยครับ แต่ถ้าอุณหภูมิไม่ได้ขอบมันจะไม่ขึ้น
ครับ
อันนี้อุณหภูมิสามร้อยห้าสิบ
อืม บรรยากาศดีครับร่มรื่นมาก
เนี่ยครับ
อืม สองร้อยสามร้อย
สามร้อยกว่า
ใช้เวลานานไหมครับ
ห้านาทีครับ
ห้านาทีในการอบ
เร็วนะ
เร็วครับ
เร็วเร็วครับ
ทีนี้แก๊สอุณหภูมิมันจะไม่ได้
ครับ
ทีนี้ในห้างก็ต้องมันข้อจำกัดเรื่องควันเรื่องอะไรครับครับ
อ๋อครับ
เขาจะทำไม่ได้เพราะว่าฟืนมันก็ต้องต้องอยู่บ้านนอกบ้านนอกอย่างเงี้ยครับ
อืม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 ครับ แล้วพวกไอ้รสชาติอะไรต่างกันไหมพวกกลิ่นพวกอะไรอะ
โอ้ก็ เดี๋ยวลูกค้าเคยทานเตาถ่านยัง
ไม่เคยครับ
โอ้ต้องลองนะครับอันนี้เราบอกไม่ได้เลยครับ
ใช่
เดี๋ยวต้องลองลองชิมดู ครับ
<laughs> อ่าเดี๋ยว
อันนี้ลูกค้า
ผมว่าผมว่าน่าจะแบบน่าจะอร่อยกว่านะอะไรที่เป็นถ่านๆเนี่ยพวกย่างพวกอะไรเหมือนกันเนี่ย
ใช่ใช่
ย่างกับอบเนี้ยพวกถ่านเนี่ยก็จะหอมกว่า
หนึ่งหอมสองมันอุณหภูมิมันได้
อ่าอ่า
สามแป้งเนี่ยเป็นแป้ง homemade ทำเอง
ครับ
ไม่ใช่แป้งสำเร็จ
มาถูกที่อะ ใครเป็นคนเลือก
ดูรีวิว
เอ้ยดูรีวิวมา
อ๋อดูดูในดูใน
ดูรีวิวครับติ๊กตัก
TikTok ค่ะ
อ๋อโอ้มาจากที่แบบ
ใช่ เยอะใช่ไหมคะ
โอ้โหเยอะแบบว่า
<laughs> อยากเล่นเลยจริงจริงจริง
มันจะแบบพอดีมันจะกรับเนี่ยพอดีนะมันจะมันจะพอดี
อ่า ตึ๊บนี
เนี่ยมันจะมันจะพอ่ดีเลยอันเนี้ยครับ
อยากเล่นไหม
ใช่
<laughs> กึ๊บ โหเมนูที่เราได้มาใหญ่มาก ซีซ่าสลัดแล้วก็
พี่ชา
เป็นจะเป็นพิซซ่านะครับ
หน้าอะไร
หน้านาโปลีแล้วก็
เห็ดทัฟเฟิล
เห็ดทรัฟเฟิล ซึ่งไม่เคยกินเลยครับผม จะเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่กินเตาถ่าน ปกติก็กินหน้า original ทั่วไป สั่งตามสิบเอ็ด สิบสอง เร็ว ซี่โครงหมู
เฮ้ยเขาอยากถ่ายแบบว่า
อลังเวอร์มื้อนี้เหมือนหิวมาสามชาติ มาลงที่ร้านนี้แหละครับ โอเคเปิดด้วยสลัดครับ ปกติกินแต่ลาบเทา หยอกหยอก ปกติกินแต่หมูกระทะอันนี้พามา healthy ซะหน่อย ก็มีครบนะครับ มีทั้งแป้งโปรตีน วิตามินเกเล่ นี่ ไขมันด้วย <laughs> เป็นยังไงบ้างรสชาติ สุโคยนี้ไหม จับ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 นะกินอ่ะ
สดมากผัก
โอ้โห อิ่มมากครับ เราใช้เวลาอยู่ตรงนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงในการกิน ถ่ายรูป แล้วก็ กินมาแล้ว มาแล้วก็แก๊ก เฮ้ย เจ้าตูบกลับแล้วนะ ขู่ตลอดทั้งทั้งวันที่มา <laughs> อิ่มมากอ่ะอันนี้จะเป็นฟืนนะครับ ที่เขาไว้ทำ ทำไอ้ พิซซ่า บรรยากาศตอนเย็นแบบว่าชิลมาก นี่เลย เจ้าของใจดีมากนะครับ ที่นี่
เจ้าของใจดีจริง
ใจดีเกิน
พนักงานก็น่ารัก
พนักงานน้องก็น่ารักนะครับ
ให้ก็เยอะอย่างนี้เลย
เบลอปลา ให้เยอะเหมือนตัวออปติมัสเลยครับ อิ่มมากครับ เดี๋ยวเราไปวัดป่าพุทธญาณ วัดป่าอะไรวะ นั่นแหละ ห่างจากนี่ประมาณ ยี่สิบ กิโลครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกัน ไปแล้วนะครับออปติมัสพราม ร้านกาแฟดำ
ร้านเลิศมาก
เดี๋ยวเรา go go กัน โอเคครับ คนเปิด map ครับ ยังไม่เตรียมพร้อมเลยครับผม จะซ้ายหรือขวาครับ ออกจากร้านเนี่ย
ให้ทาย
ไม่รู้
เขาว่าซ้าย
ว่าขวา เพราะเราต้องไปทางโอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดพุทธญาณ วัดป่าพุทธญาณแล้วนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะฮะ ไม่ค่อยมีคนเลย เราจะมาเยี่ยมชมความสวยงามของวัดนี้กัน นะครับ โอเค ก่อนกลับ เราแวะมาชมวัดสักหน่อย ว้าว นี่ก็เป็นบรรยากาศวัดนะครับ ช่วงเวลา ห้าโมงห้าสิบ ทำไมนี่ครับโถทำไมหน้ามีแต่แผลอย่างนี้นะไปกัดกับใครมาฮะ หึ นักเลงเหรอเราอ่ะ นักเลงเหรอ วัดป่านี่ก็แบบ กำลังก่อสร้างนะครับ ให้เป็นที่รู้จัก ถ้าสายพญานาค โอ้ยอย่าตกใจหมูนอน ไม่เห็นหมู ตรงเข้าไปน่าจะเป็นเขาเขียนว่าลานธรรมถาวร น่าจะเป็นที่ปฏิบัติธรรมนะครับของ พระที่อยู่ในวัดนี้นะครับ ภายในวัดนี้ก็จะเลี้ยงสัตว์ด้วยนะเมื่อกี้มีหมูด้วย ตกใจมากเลย <laughs> กำลังถ่ายอยู่ดีแล้วแบบแพลนกล้องไปหมูมันเด้งขึ้นมานะมันกำลังนอนอยู่ อยู่ในนี้ก็มีสองตัวแล้วก็มีกวางตัวหนึ่ง เนี่ยกวางนอนอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีหมูนอนอยู่ตรงนั้นมีไก่ด้วย สองตัว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเจ้ากวาง นี่น้องกวางนะครับ น่าจะเป็นแผลที่ขา แล้วก็มีหมูสองตัว สวัสดีเจ้าเจ้ากวาง จับได้ไหม จับได้ด้วยนะครับ นี่ เชื่อง หมูนะครับ นอนอยู่ นอนอืดอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูเดินชมวัดดีกว่า นี่ก็จะเป็น พระราหูครับ แล้วก็ด้านขวาก็เป็น พญานาคครับ องค์นาคราช ฝั่งซ้ายก็จะเป็น พญาศรี สัตตรานาคราช องค์นี้ ขอพรกับพระราหูนะครับ ขอเรื่อง สุขภาพ และก็สิ่งไม่ดีออกไปนะ เราต้องลอด ใต้ท้องนะครับ วาบเข้ามา เราก็วนไปทางขวา สามรอบ อันนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็จุดไฮไลท์เลยนะครับ พ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา โอเคครับ เราก็มา
ปิดคลิป
ถึง วัดสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไหว้พ่อปู่ศรีสุโธกับ แม่ย่าศรีปทุมมาเรียบร้อยนะครับ
แม่
เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวกลับกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ สำหรับทริปนี้ one day trip ที่สระบุรี บ๊ายบาย